สบายดีสบายดีทุกทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีวันสุขเมืองลาวเนาะ วันนี้สิพาทุกคนไปยามมองเนาะตามคลองน้ำคลองน้ำจืดเนาะที่บ่มีน้ำไหลสู่ทางไหนเนาะเป็นคลองน้ำจืด เดี๋ยวเราใส่มองไปแล้วเราสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ เอาก่อนสิไปเรา ต้องได้ใส่เสื้อเนาะเสื้อกันเพราะว่าน้ำตัวนี้มันเลิกทุกคน เสื้อนี่เป็นเสื้อชูชีพที่ผลิตเองนะทุกคน อันนี้เฮ็ดมาเองเนาะนี่มีกระตุกน้ำ สี่กระตุกเนาะ แล้วก็ทาง ด้านหลังก็สี่กระตุกเป็นแปดเนาะ อันนี้เราสิใส่เสื้อตัวนี้ทดลองเนาะอันนี้เป็นการทดลองเสื้อชูชีพ แล้วก็สิ พยายามมองพร้อมเนาะ อันนี้เสื้อชูชีพนี่เป็น เครื่องมือที่เฮ็ดมาเองเนาะด้วยความคิดของตัวเองว่ามันสิกันน้ำได้บ่เวลาที่ลงน้ำเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ ก็สิให้ทุกคนเบิ่ง บ่แน่ใจว่ามันสิกันได้บ่เนาะอันนี้เป็นทดลองครั้งแรกนะ ก็สิมัดประมาณนี้เนาะ มีเครื่อง ทางข้างที่เราสิบ่ใส่เนาะเราจะสิมัดเอาซี้เนาะ น้ำนี่มันจะมีความลึกประมาณท่วมหัวเนาะ เราก็สิมัดให้เป็นละเอียด การทดลองครั้งนี้เนาะ น้ำตัวนี้ค่อนข้างว่าจะเลิกเนาะ แล้วก็สิใส่เสื้อตัวนี้ป้องกันทดลองเนาะ นี่เป็นการทดลองนะให้ทุกคนเบิ่งเนาะ โอเค อันนี้ที่เราก็มัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็สิไปลอง ให้ทุกคนเบิ่งสิเอาซาวมองขึ้นมาเลยให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ไปลุ้นนำกันเสื้อเป็นที่เรียบร้อยไปลุ้นนำกันเบิ่งทุกคนเนาะ ไป โอเคทุกคน ค่อนข้างน่าจะสุดยอดอีดีนะ สะแดงว่าเสื้อชูชีพตัวนี้ป้องกันน้ำได้เนาะ ได้ปลาตัวหนึ่งทุกคน ปลาบู่นะ ปลาบู่ ใผเคยเห็นปลาบู่เนาะ ประมาณนี้เนาะ ปลาบู่ ໂອເຄເນາະ ດຽວຊິພາທຸກຄົນໄປຢາມຫຼັງຕໍ່ໆໄປອີກເນາະ. ໄປທຸກຄົນ ໄປລຸ້ນນຳກັນ. ໂອເຄເນາະ ດຽວນີ້ເຮົາກະຢາມມອງມາລ້ຽວແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ແຕ່ວ່າປານີ້ບໍ່ໝານທຸກຄົນ. ບໍ່ໜ້າເຊື່ອວ່າວັງນ້ຳໂຕນີ້ ຫ້ວຍນ້ຳໂຕນີ້ບໍ່ໄດ້ປາ ບໍ່ໜ້າເຊື່ອເນາະ. ມັນໜ້າຈະເປັນເພາະວ່າ ເທົ່າໃດລະ ບໍ່ຄ່ອຍມີປາ. ເລື່ອງການທົດລອງເສື້ອໂຕນີ້ຮູ້ວ່າຮັບຜົນໂອເຄນະ ທົດລອງທຸກຄົນ ທົດລອງເສື້ອຊູຊີບທີ່ຜະລິດມາເອງນີ້ໂອເຄເນາະ ສະແດງວ່າສຸດຍອດອີ່ຫຼີນະ. ໃຜເຄີຍເຫັນໂຕໂນ່ນະ ອັນນີ້ໜ້າຈະແໜ້ນກວ່າໂຕໂນ່ອີກ ເພາະວ່າສາມາດລອຍຊາວມອງໄປໄດ້ສະບາຍເນາະ. ອັນນີ້ມອງເຮົາກໍໄປເອົາມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ຄ່ອນຂ້າງນ້ຳມັນຈະເລິກ ເລີຍບໍ່ມີເວລາຖ່າຍຄລິບ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເອົາຂາກ້ອງໄປປະໄວ້ທີ່ໃສ ເພາະວ່າມາຄົນດຽວເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ອັດຕອນທີ່ຢາມມອງໂຕນີ້ເນາະ. ຢ່າເລື່ອງຊູຊີບເນາະ ໂອເຄ ຜ່ານທຸກຄົນ ໃຫ້ທຸກຄົນໄປລອງເນາະ. ຖ້າໃຜຕ້ອງການຢາກເຮັດຈັ່ງຊີ້ ກໍໄປລອງເຮັດນຳກັນທຸກຄົນ. ເພາະເລື່ອງການໃສ່ມອງນີ້ ຖ້າວ່າໃສ່ເສື້ອໂຕນີ້ ຄ່ອນຂ້າງວ່າໂອເຄ ກັນຕົກນ້ຳໄດ້ເນາະ ແລ້ວກະສາມາດໃສ່ເສື້ອໂຕນີ້ໃສ່ມອງໄປນຳ. ໂອເຄເນາະ ຂອບໃຈເນາະ ຂອບໃຈທຸກໆທ່ານເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມເນາະ. ບໍ່ໄດ້ປາກະຊ່າງ ເຮົາກະມີການທົດລອງເສື້ອໂຕນີ້ໄປນຳເນາະ. ຂອບໃຈທຸກໆທ່ານເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເນາະ ເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປອີກເນາະ. ຂອບໃຈທຸກທ່ານ ບາຍບາຍ.